สื่อลาวบอกจีนออกมาเตือนว้าแดง บอกว่าอย่ามายุ่งกับไทยท่านผู้ชมครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหากว่าใครติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้กันดีนะครับว่ามันมีการนำเสนอข่าวนะครับจากช่องทางต่างๆ ที่มีกลุ่มรัฐว้าแดงนะครับหรือว่าสหรัฐว้าได้เข้ามามีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องราวการรุกรานดินแดนของประเทศไทยนะครับกลุ่มกองทัพผสมรัฐว้าหรือว่ากองทัพสหรัฐว้านะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ United Wa State Army หรือหลายคนเรียกว่ากองกำลังว้าแดงครับเป็นกองกำลังที่ติดอาวุธผสมของพรรครัฐว้าที่มีฐานที่มั่นอยู่ที่บริเวณทางรัฐฉานตอนเหนือของประเทศเมียนมาและอยู่ใกล้ชิดกับมณฑลยูนานประเทศจีน ส่วนตอนใต้นะครับติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนประเทศไทย อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวของรัฐว้าเนี่ยก็มักจะมีประเด็นกับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการรุกราน หรือว่าเข้ามาวุ่นวายในอธิปไตยของประเทศไทยอยู่บ่อยครั้งว้าแดงนะครับอยู่ภายใต้การนำของเป้ายั่วเสียง ซึ่งก็ประกาศตัวเองว่าเป็นประธานเขตบริหารพิเศษของรัฐว้า แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับการ confirm จากรัฐบาลเมียนมาแต่ว่าจากแหล่งข่าวหลาย ๆ ที่ก็มีการรายงานตรงกันนะครับว่า ถึงแม้ว่าเมียนมาเนี่ยจะไม่ประกาศโดยตรงว่ารัฐว้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเมียนมาหรือไม่ แต่ทว่าเมียนมานั้นกลับพยายามคอยส่งเสริมและมีการ support อยู่หลายครั้ง อย่างไรก็แล้วแต่ครับในปี 2556 สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้จัดว่าว้าแดงนะครับจัดเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และต่อมาในปี 2558 ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้จัดว่าว้าแดงเนี่ยเป็นเครือข่ายยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเรื่องของการหาอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับก็มีความเชื่อกันว่าจีนเนี่ยอาจจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเป็นแหล่งอาวุธหลักของกองทัพผสมว้า และบางส่วนเนี่ยก็อาจจะนำเข้าจากตลาดมืด อย่างเช่นไทยและกัมพูชา และข้อมูลเบื้องต้นของรัฐว้าได้มีการรายงานเอาไว้นะครับว่าเขาเนี่ยมีกองพลประจำการเนี่ยมากถึง 30,000 นาย และมีกำลังพลเสริมอีก 10,000 นาย ในส่วนของการรุกรานดินแดนไทยเนี่ยนะครับก็มักจะมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นล่าสุดครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีดราม่าเกิดขึ้น เพราะว่ามีแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงกลาโหมของไทยนะครับได้ออกมาสั่งการให้กองทัพบกนะครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อดูแลรักษาอธิปไตยของไทย บริเวณชายแดนทางภาคเหนือด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยทางไทยนะครับได้ให้กองทัพสหรัฐว้าเนี่ยหรือว่าว้าแดงครับเร่งถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่บริเวณพื้นที่ข้อพิพาทจำนวน 8 ฐานปฏิบัติการ อย่างไรก็แล้วแต่ครับพอเขาได้รับคำขอให้ลื้อตัวเองออกจากบริเวณดังกล่าวนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกไปทันทีนะครับเขาบอกว่าขอรับคำร้องไว้ก่อน และเดี๋ยวจะให้คำตอบกองทัพไทยเนี่ยภายในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับช่วงประมาณวันที่ 18-19 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับทางฝ่ายว้าแดงเนี่ยประมาณ 6 คนก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อมาพบกับเจ้าที่ของไทยในจังหวัดเชียงใหม่ โดยทางไทยก็ขอนะครับบอกว่าให้ว้าแดงเนี่ยรีบถอนกำลังออกจากบริเวณพื้นที่ชายแดนประเทศไทยและเมียนมาซึ่งผู้แทนของว้าแดงเนี่ยก็รับข้อเสนอนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คำตอบไทยเนี่ยภายใน 30 วันด้านกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับโดยบอกว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับจะป้องกันชายแดนไทยอย่างเต็มที่และยืนยันว่าการป้องกันชายแดนนั้นเตรียมพร้อมและพร้อมรับมืออย่างเต็มที่อยู่แล้วพร้อมกับบอกนะครับว่าเรื่องของกองกำลังว้าแดงเนี่ยจากการลงพื้นที่ก็พบว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและกำชับนะครับว่าอยากให้ฟังข่าวให้มากและหลังจากวันนั้นจนวันนี้นะครับก็มักมีข่าวสม่ำเสมอว่ามันมีการแบบปะทะคารมกันตลอดเวลาเรื่องของทหารไทยกับว้าแดงมีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าว้าแดงได้มารุกรานดินแดนของไทยกลายเป็นเรื่องราวความตึงเครียดคนไทยหลายคนก็เลยเกิดความรู้สึกวิตกกังวลนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อประเทศหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหรือว่าวันที่ 8 ธันวาคมกลุ่มกองกำลังรัฐว้านะครับหรือว่าว้าแดงเนี่ยได้ออกมาแถลงการโดยบอกนะครับว่าไอ้การที่มีคนมาบอกว่าพวกเรามีความตึงเครียดกับประเทศไทยหรือว่าชายแดนไทยหรือว่ากองทัพไทยนี่เนี่ยยามว่ามันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นข่าวลือพวกนี้เนี่ยนะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งว้าแดงเนี่ยไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับประเทศไทยหรือไม่อยากทำสงครามกับไทยเลยไอ้สิ่งที่เราหลายคนได้ยินกันนั้นเนี่ยเป็นเพียงสื่อที่ประดิษฐ์คำกล่าวอ้างมุ่งร้ายด้วยการเจตนาแอบแฝงว้าแดงยังบอกต่อนะครับว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะประณามกลุ่มคนที่สร้างข่าวลือจงใจสร้างปัญหาและพยายามก่อให้เกิดความแตกแยกดังนั้นขอให้ชาวโซเชียลทุกคนเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อโดยเฉพาะการฟังข้อมูลที่เป็นเท็จต้องบอกเลยนะครับว่าการประกาศชี้แจงของเขาเนี่ยนะครับเป็นการประกาศออกมาเป็น3หนังสือด้วยกันและ3ภาษาเลยภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนฮะใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่มีการแถลงการของรัฐว้านี้เนี่ยนะครับก็มีการออกมาแสดงความคิดความเห็นของชาวเน็ตหลายคนบางส่วนก็รู้สึกว่าโอเคหายห่วงและถ้ามีการประกาศแบบนี้ก็ถือว่าชัดเจนดิวดิวแฟร์แฟร์โล่งใจบางคนก็บอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่ make fun ขึ้นมาฟาเก้สุดๆของแบบนี้การแถลงการเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือได้อย่างไรในขณะเดียวกันครับเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับหลายประเทศและสื่อลาวสื่อหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับบอกว่าทางจีนเขาก็ออกมาเตือนว้าแดงนะครับบอกว่าอย่าไปยุ่งกับไทยโดยให้เหตุผลว่าไทยเนี่ยนะเขามีความพร้อมมากกว่าไทยดีอย่างนั้นไทยดีอย่างนี้ไทยมียุทโธปกรณ์ที่น่าเหมาะสมกว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ประมาณว่าไปยุ่งกับไทยมากเนี่ยนะระวังจีนน่ะจะให้การ support ไทยมากกว่าหรือบางคนก็เชื่อนะครับบอกว่า ไทยเนี่ยนะเขามีอะไรต่างๆนานาที่เพียบพร้อมมากกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปยุ่งกับไทยเขาจะดีกว่า มีปัญหาอะไรกันก็เน้นการเจรจาเน้นการสงบศึก อย่างเงี้ยดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่สื่อลาวบางช่องได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ สรุปก็คือว่าเรื่องราววันนี้มีการพูดถึงจากทางรัฐว้าแดง ทางกระทรวงกลาโหมไทย แล้วก็จากทางสื่อลาว โดยอ้างถึงประเทศจีน ท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังคลิปวันนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อแสดงความคิดความเห็นนะครับ เอาเป็นว่าหากชอบคลิปในนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ